เล่นใครกันแน่
ไม่ค่อยได้ยินอ่ะทีมนี้อ่ะ
ตอน
Taksakorn Badminton Academy ไม่เคยได้ยิน
ทีมใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่อ่ะทีมใหม่เหรอ
ไม่เคยได้ยินเลย
ทีมใหม่ค่ะ
ทำไมเด็กเขาเยอะจังอ่ะ
ทีมใหม่แต่ว่าหน้าเด็กหน้าเก่า
ทำไมเด็กเขาเยอะจังอ่ะ
กินอะไรคะ
เอาไหม
อย่า กันความชื้นหน่อยเอาไหม
เอาไหม
ชื้นอะไรอะไรชื้นนะ ผมเหรอ
ตอนนี้แบบว่ายานี่มันต้องแบบว่าบำรุงมัน เยี่ยม
เก่งมากสนู
เออ
ข้าวไปลงเช้าผมไหม
มันน่าจะกินแต่กินไม่เยอะหรอกมันมีข้าวไข่ข้นด้วยวิ่งข้าวกินไม่หมด
พูดอย่างนี้ทำไมวะ
ความเรือก็ ของตัวเองก่อน
On court 4 Boys Single Under 15 ปิยวัฒน์ ปทุมรัตน์วรกุล โภชนะแบดมินตัน versus โยเจินฮาว มาเลเซีย Umpire ชวลิต ชายแก้ว On court 4 สนามที่ 4 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี ปิยวัฒน์ ปทุมรัตน์วรกุล จากโภชนะแบดมินตัน กับโยเจินฮาว จากมาเลเซีย ผู้ตัดสินคุณชวลิต ชายแก้ว On court 3 Boys Single Under 15 ธนวัฒน์ อารีการ สมาคมกีฬาแบดมินตันปทุมธานี versus โยเจินฮอง มาเลเซีย Umpire จิรวัฒน์ สราญฤทธิชัย สนามที่ 3 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี ธนวัฒน์ อารีการ จากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี กับโยเจินฮองจากมาเลเซีย ผู้ตัดสินคุณจิรวัฒน์ ทิพย์วัน
ตอนหลังจากนี้รายการจะนั้น ก็เลย ที่บอกตาม ไป
เขาบอกเอาหน้า
ใช่ชนะบอล แล้วก็ชนะมาสองก็มาก็เลย ไม่ลงมาหรอกไม่เห็นหน้าเลย ไม่ขออะไรไม่ให้เลย เขาต้องกลับใช่ป่ะ เขาอยู่หาที่นะครับ
เออ ถูกไหมเนี่ยคิดดูแล้ว
ไม่
เฮ้ยใจ
เยี่ยมมากโอ้ยสวย สวยค่ะสวยสวย
เออ ไม่กลัวแล้ว
ฮัลโหลครับ ไม่ใช่คู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่ง ใช่ เออ เออ ได้แน่อยู่สบายใจได้เลย
อุ้ย
ใช่
นาวา นาวาหัวเราะที่ต้นข้าว
ต้องฝึกอีกเยอะให้นาวา
มันต้องซ้อมแต่แข่งมันต้องซ้อมไม่ให้ซ้อมทั้งคู่
โอกัสมีแผ่นเดียวอยู่ใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวลงหลังจากบ่ายโมง ไม่เดี๋ยวสักพักนึงนะเดี๋ยวก็ลง เจอมาเลย
อ๋อได้หนึ่ง
มาเลยเริ่มดีนี่เดี๋ยวนี้ก็มาเลย เจอเมื่อวาน ตีคู่ ร้อย
นักกีฬาที่ลงแข่งขันเวลา 12:30 น.ขอให้มารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการค่ะ นักกีฬาที่ลงแข่งขันรอบเวลา 12:30 น.ขอให้มารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการค่ะ
ถึงเกิดแล้ว วันหลังตามพี่ข้าวดีกว่าได้พัดลมฟรี
เป็นไง รถถัง รถถังสุราษฎร์
ไม่รอบกี่โมง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันต้องซ้อม
เที่ยงเหรอ พี่เราแข่งรอบกี่โมง
อ๋อชนะ
เที่ยงครึ่งเหรอ
ต่อไป
เที่ยงครึ่งแล้วเหรอเอาแข่งไป
น่าจะผ่านได้อยู่ โอเค เป็นไงบ้าง
แพ้
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ไอ้ต้นที่ต่อไปนั่ง ป้อมข้างต้น เอ็กเลย ไงวะ อืมอืมอืมดู สู้ไม่ได้หรอก ผ่านไปแล้วไปแล้ว
ฮะ งั้นรอเพื่อนเลี้ยงเข้าอ่ะมีเพื่อนเลี้ยงเข้าไหมครับ <laughs> เลี้ยงเข้าเริ่มถอยแล้วนะ คุยเรื่องเลี้ยงเข้าเขาถอยแล้วเนี่ยพ่อเฮ้ย ไม่คุยแล้ว
พูด
ต่อไปนะ
มี
อะไร
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่เป็นไร
แล้วเองจะเครียดทำไมมันจบไปแล้วเองก็เริ่มใหม่แค่นั้นเอง แจกให้ครบสี่มุมสโหน ทำได้ก็ทำ
ขอให้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้มารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการค่ะ พิรานันท์ เดชอรัญ ฐานวัฒน์ ใจเล็ก กมลภพ ผลชู ขอให้มารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการค่ะ
สโหนไม่พร้อมแล้วสโหนลงทำไมพอลงแล้วมันวิ่งไม่ทันเห็นเปล่า ก็แจกลูกออกไปข้างหลังก่อนดิ
สนามที่ 2 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 49 นรรัตน์ พิมพ์สิริจาก CMI แบดมินตันเชียงใหม่ กับภูริพัฒน์ เจริญค้าวัฒนาจากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี ผู้ตัดสินคุณปิติพัฒน์ พิรมใหม่ สนามที่ ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 49 วรรัตน์พิมพ์สิริจาก CMI แบดมินตันเชียงใหม่ กับภูมิพัฒน์เจริญค้าวัฒนาจากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี ผู้ตัดสินคุณปิติพัฒน์พิรมใหม่
อืม
สนามที่ 6 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 22 อัสรอ ปูหยังจากสตูลแบดมินตันคลับ กับปิยาพัฒน์รามจรัญจาก Taksakorn Badminton Academy ผู้ตัดสินคุณธีรพัฒน์กันทกรกฎ สนามที่ 6 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 22 อัสรอ ปูยังจากสตูลแบดมินตันคลับ กับปิยาพัฒน์รามจรัญจาก Taksakorn Badminton Academy ผู้ตัดสินคุณธีรพัฒน์กันทกรกฎ สนามที่ 5 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 18 พิรานันท์เดชอรัญจากตรังจูเนียร์กับกนกวรรณแซ่อึ้งจากเล็ก ผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยแจ่มแจ้ง สนามที่ 5 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 18 พิรานันท์เดชอรัญจากตรังจูเนียร์กับกนกวรรณแซ่อุ่นจากเล็ก ผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยแจ่มแจ้ง
มันเล่นข้อมือดีมากเลยเนาะ
จะหลอกขึ้นทำไมล่ะจะรับอยู่แล้วเนี่ย ไม่เจอที่เจอ
มั่นใจมั่นใจ
ไม่ต้องตื่นยาก หน้า ที่จะฟ้องเจอผมเชียร์แล้วก็โอ๊ต ระวังไม่วิ่งนะโอ๊ต ได้ ได้นะ โอ๊ตจะจับ
ดูแฟนแข่งไง ที่ไหน นอนกัน นอนกันสี่คน ไม่เห็นอะไร ก็ไปเชียร์เจโร่แบบ
ปิยพัฒน์ รามจรัญ จาก Taksakorn Badminton Academy ขอให้ลงแข่งขันสนามที่ 6 ค่ะ
เข้าห้องน้ำมันไอ้จั่ว ไอ้จั่ว ใคร นี่ไงไอ้จั่ว เรารัก เอ้ย เรารัก การ ไปจู จู จู พอปะเรารักบอล
ไม้กูเหลือ3ไม้ไอเจนตีไม้กูหัก
ใช่หรอ
หรือว่ากูตีไม้มันหัก
เมื่อวานเหรออ๋อตอนซ้อมเหรอ แม็กกี้ซ้อมด้วยปะ
เกียร์ทำเหี้ยสั่งซื้อใหม่แบบ2,000 รอซื้อใหม่
รู้ป่ะว่าทฤษฎีผู้ชายอ่ะคือเขาจะคบกับคนที่แบบ หน้าตาคล้ายแม่ตัวเองอันนั้นมันคล้ายแม่มึง
แม่กูดิ เฮ้ยหยอด
เรารัก
การ
มาดิ
รอดู
ไป
เองก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเสิร์ฟหลังมาบอกให้ล็อกข้อมือให้ดีแล้วกระแทกออกไปจำไม่ได้อะเมื่อกี้ ตั้งข้อมือให้ดียกไม้ขึ้นสูง
ซื้อใหม่ ซื้อใหม่
เออมันจะยากตรงไหนวะแค่เขาเสิร์ฟแค่นั้นน่ะ
อ๋ออีควายโทรศัพท์โง่ เกียร์ ชูเราแชมป์ไหม ชูเราแชมป์ไหมกูถามแค่นี้ว่าเราแชมป์
ก็ถอยออกมานิดนึงแล้วยกไม้ตั้งไว้ให้สูงล็อกข้อมือให้ดี
ไม่เราจะไปแดกวันไหนกูถามแค่นี้ จะแดกวันไหนกูถามแค่นี้ กูแพ้ใคร กูบอกให้ก่อนนะว่า ตังจูเนียร์ กูเคยแพ้มึงรู้ไหม ตังจูเนียร์เคยแพ้ อะไรมันมีบางคนอะโหดที่วันนั้นได้แชมป์อะที่กูมาปีเทอม
ไม่มาที่เองแพ้
อะไร
ไม่มาที่เองแพ้
เออไม่มา
แสดงว่ามีใครโหด
ดีเหรอไม่ เหนียวจัดไอ้เหี้ยกูนี่ เจ็บไป รู้ไหม ไอ้กูจะตายกับตัว ถ้ามันมากูบอกมึงเรียบร้อย
ลูกยังไม่ต้องไปหรอ
เฮ้ย
สามรอบแล้ว
เจน ก็รู้จักกันมานาน เราขออยู่ในโค้ชเจน กูอยู่แล้วไอ้เหี้ย เรียกพี่เจ็บอย่างนี้จัดอ่ะเจนก็ให้มึงอยู่
ไม่ต้องพูดเพลงด้วยเหรอ
เอ้า เต้นทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อวาน
เพลงว่าดิ
กูแดกยาใช่ปะ กูบอกว่าแดกยา แม่ง
อดทนนะอดทนนะ
ไอ้เหี้ย
อดทนนะ
กูแดกยา
พี่อยากอดทนนะ
อันนี้แบบ
แม่ยกกูยกแขนไม่ขึ้น ขอโทษเพื่อน
ฟังอยู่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 
เจน
อดทนนะอดทน
ต้องรู้กัน
เออพูดมา
ที่เราเหมือนกัน ไม่ก็เมื่อวานแดกยา แล้วสรุปเราจะแข่งอยู่ แล้วเพื่อน
เดี๋ยวไม่ก็
เจนตามมา ตามมา
พร้อมเล่น พร้อมเล่นเลย อดทนนะอดทนนะ
เรื่องหัวกู
อดทนหน่อยอดทนหน่อย อดทนหน่อยฝืนหน่อย อย่าเบา ก็บอกให้เสิร์ฟให้โด่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ลูกตั้งมาที่ใหม่ เยี่ยม ลูกนี้ละเอียดนะสุดท้ายละเอียดละเอียดนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบละเอียดหน่อย เยี่ยม ตื่นเต้นเขาตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น มือเปียกหมดแล้วนะ มือเป็นแผลแล้ว เปียกหมดแล้ว เราต้องตบมืออย่างเงี้ย